สวัสดีครับมาพบกับคุณหลวงนิสสันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้คุณหลวงมาพามาพบกับ X-Trail Minor Change อีกครั้งหนึ่งเนี่ยซึ่งในวันนี้มีรถมาจอดให้ดูจะเป็นรุ่นท็อปขับเคลื่อน4ล้อกับตัวรุ่นรองท็อปนะครับ 2.5V ตัวขับเคลื่อน2ล้อรุ่นท็อปเนี่ยเอามาจอดให้อีก2คันก็จะได้มาเปรียบเทียบให้ดูกันว่า ทั้ง2รุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างเรา น่าจะใช้ตัวไหนนะครับจะได้เป็นทางเลือกที่ตัดสินใจได้ง่ายเลยว่าเราควรจะซื้อตัวท็อปหรือซื้อแค่ตัวรองท็อปดีเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับว่าในเรื่องของตัวรายละเอียดสเปคเนี่ยสองรุ่นนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ สำหรับ X-Trail ทั้ง2รุ่นนะครับคันสีส้มทั้ง2รุ่นเนี่ยด้านซ้ายคือรุ่นท็อปนะครับขับเคลื่อน4ล้อขณะที่ด้านขวาเป็นตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อความแตกต่างของภายนอกนะครับหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของตัวล้อแม็กนะ ในส่วนของล้อแม็กนะครับรุ่นท็อปเนี่ยจะเป็นขนาด19นิ้วเลย ในขณะรุ่นท็อปขับเคลื่อน2ล้อนะครับจะเป็นล้อ18นิ้วนะครับ ล้อแม็กขนาด18เดี๋ยวจะขอเริ่มพูดในเรื่องของรุ่นท็อปก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปที่ตัวรองท็อปว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็หลักนะครับภายนอกความโดดเด่นที่มีมาให้เหมือนกันก็คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับหลอด LED ซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์ทั้ง2ดวงนะครับให้แสงสว่างใกล้เคียงกับแสงธรรมชาติเลยแล้วก็ในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light นะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นคิ้วด้านล่างแบบนี้คิ้วลงนะเดิมมันจะเป็นคิ้วยาวบนอันนี้จะเป็นคิ้วตกล่างหน่อยหนึ่ง ก็ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับจากรุ่นเดิม กระจังหน้าทรง V motion นะครับก็จะมีการ ทำเป็นตัว V ขนาดใหญ่นะครับไฟตัดหมอกออกแบบใหม่นะครับแล้วก็คิ้วด้านล่างกันชนเนี่ยก็จะเป็นการสร้างแบบกันชนออกมาใหม่นะครับ ทั้งรุ่นรองและรุ่นท็อปเหมือนกัน เส้นสายลายด้านข้างเหมือนกันนะครับต่างกันที่ล้อแม็กนะครับที่บอกไป กระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับมีตัวกล้องติดตั้งอยู่ด้วยก็เป็นกล้องรอบคัน Around View มีให้เหมือนกันครับทั้งรุ่นรองและรุ่นท็อปนะครับ ในรุ่นรองในที่นี้หมายถึงว่ารุ่นที่เป็น VL ขับ2นะครับไม่นับตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตรงหลังคาก็จะมีตัว roof rack นะครับเป็นราวหลังคาด้านบนมีให้เหมือนกันด้านท้ายของรุ่น Minor Change ก็จะเป็นตัวไฟท้ายที่เป็นแบบ Tube Light LED นะครับก็ มีดูเป็นความดุดันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับโคมออกลมดำนิดนึง กันชนหลังก็จะมีการออกแบบใหม่มีคิ้วโครเมียมด้านล่างนะครับในส่วนของตัวกันชนเพราะฉะนั้นด้านหลังก็จะมีความเปลี่ยนแปลงคือกันชนกับตัวไฟท้ายที่ออกแบบใหม่นะครับซึ่งทั้งรุ่นรองและก็รุ่นท็อปมีเหมือนกัน ระบบฝาท้ายนะครับในรุ่นใหม่ ที่เป็น Minor Change แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Hand Free Auto Lift Gate นะครับไม่ต้องใช้มือแหย่แล้วเราใช้เท้าแหย่เข้าใต้กันชนได้เลยนะกรณีที่เรามีรีโมทอยู่ที่ตัวนะครับเราก็เดิน ไปด้านหลังรถนะครับ เมื่อกี้ผมเอาเท้าแหย่เข้าไปแล้วก็ ฝาท้ายเปิดให้นะครับ แหย่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝาท้ายก็จะปิดให้เรียบร้อยครับ และสำหรับความแตกต่างอีกประการภายนอกนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวหลังคา Panoramic Sunroof นะครับ ที่สำหรับรุ่นท็อปรุ่นเดียวเลยที่จะมีให้นะครับ ทั้งสองคันนี้คือรุ่นรองท็อปนะครับ เปิดเข้ามาด้านในนะครับ ภายในสีดำเหมือนกันนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มีให้เหมือนกัน พวงมาลัยออกแบบใหม่ที่เป็นทรง D-shape Multifunction นะครับ ก็จะเหมือนกัน ระบบเกียร์ถุงเกียร์ออกแบบใหม่หัวเกียร์ใหม่นะครับ มีมาให้เหมือนกัน มาชมในส่วนของภายในนะครับ ก็ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยครับ X-Trail ก็จะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 6 จุดนะครับ คู่หน้าด้านข้างแล้วก็ตัวม่านถุงลมนิรภัยนะครับ มีมาให้ระบบเบรก ABS มีมาให้ BA ช่วยเสริมแรงเบรกมีมาให้นะครับ EBD กระจายแรงเบรกมีมาให้ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบควบคุมการทรงตัวเนี่ย VDC ก็มีมาให้นะครับ มาดูที่พวงมาลัยกันหน่อยหนึ่งนะครับ พวงมาลัย multifunction ในรุ่นท็อปนะครับ ก็หลักๆจะเหมือนกันก็คือในรุ่นของตัวปรับเครื่องเสียง หน้าจอแสดงผลทางด้านซ้ายมือนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็น Cruise Control แต่ตัว Cruise Control ของรุ่นท็อปเนี่ยมีความพิเศษครับ เป็นระบบ ICC Intelligent Cruise Control นะครับ ซึ่งสามารถปรับความเร็ว สมมติเราตั้งความเร็วไว้เนี่ย มันจะเป็น Adaptive ซึ่งแปรผันความเร็วตามรถคันหน้า ถ้ารถคันหน้าลดความเร็วลงในขณะที่เราเหยียบความเร็วอยู่100นะครับ คันหน้าอยู่ดีเขาก็เบรกหรือชะลอลงเนี่ย ความเร็วของเราลดลงให้ด้วยนะครับ แล้วก็ พิเศษสุดตรงที่ว่าความเร็วจะลดลงแม้กระทั่งรถคันหน้าจะหยุดนิ่ง ระบบนี้ก็จะหยุดนิ่งตามให้นะครับ และก็เมื่อรถออกตัวก็จะออกตัวตามให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นระบบที่มีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นของนิสสันเองด้วย แล้วก็ในหลาย ๆ ค่ายที่ทำกันด้วยนะครับ นอกจากนี้มีปุ่มด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวตั้งระยะห่าง สมมติว่าเราตั้ง Cruise Control แล้วแหละว่าวิ่ง 100 แต่จะห่างจากคันหน้าแค่ไหนอ่ะมันจะตั้งระยะได้ด้วยว่าห่างมาก ห่างน้อย ห่างน้อยๆเลยก็มีนะครับ สามารถตั้งได้ แล้วก็ตัวหน้าจอแสดงผลตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอตัว3มิตินะครับ ขนาดประมาณ 5 นิ้ว หน้าจอก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ มีเข็มทิศแสดงด้วยเพราะในรุ่นนี้มี Navi ด้วย มีระบบเตือนนะครับ ระบบแสดงผลของการขับเคลื่อน4ล้อ คือหน้าจอเนี่ยมันจะสามารถเลือกเมนูขึ้นมาแสดงผลได้ว่าอยากให้หน้าจอไหนเนี่ยมาแสดงในหน้าจอพวกนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งในส่วนของตัวระบบเตือน Blind Spot Warning เพราะว่าในรุ่นนี้มีความเปลี่ยนแปลงก็คือมีระบบเตือน ผู้ขับขี่ให้นะครับ อย่างเช่น ถ้าด้านขวาเนี่ยมีในส่วนของตัวระบบ Blind Spot Warning เวลามีรถแซงขึ้นมาด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีสัญญาณไฟเตือนให้นะครับ มีเตือนการขับคร่อมเลน Departure Warning นะครับ Lane Departure Warning มีเตือนให้นะครับ แล้วก็มาที่ในส่วนหน้าจอแสดงผล เป็นแบบจอทัชสกรีนนะครับ มาพร้อมระบบ Navigator ด้วย แอร์เป็นแบบปรับอุณหภูมิแยกนะครับ เป็น แอร์ auto ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ มาดูที่ระบบนะครับ ระบบช่วยเตือนผู้ขับขี่ Driver Assistant เนี่ย ก็จะสามารถปิดการทำงานได้และเปิดการทำงานได้จากหน้าจอนี้นะครับ โดย อย่างเช่นนะครับ เรามาดูที่เมนูแรกก่อน Driver Aid นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวการช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ สามารถปิดเปิดได้ ตัว Lane Departure ตัวขับคร่อมเลนนะครับ ก็สามารถปิดเตือนได้ ตัว Blind Spot Warning ที่คอยเตือนเวลามีรถแซงทางด้านซ้ายและขวาก็สามารถปิดได้ เกี่ยวกับระบบช่วยจอดนะครับ ก็ Moving Objective ตัวนี้ก็สามารถปิดการทำงานได้ เพราะว่าเวลามีวัตถุเคลื่อนไหวมันก็จะมีเสียงเตือน ตัว Cross Traffic อย่างที่บอกก็จะเป็นระบบในเรื่องของเตือนจากด้านหลังเนอะเวลาเราถอยรถออกจากซองเนี่ยก็จะมีการเตือนรถที่ขับมาทางด้านหลังว่าจะให้เตือนไหม ระบบ Chassis Control ครับนี่ Tread Control ก็เป็น ATC ช่วยในเรื่องของการเข้าโค้ง ให้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไม่หลุดโค้งด้วยนะครับ Engine Brake รุ่นนี้ Engine Brake จะเป็นระบบ AEB นะครับ Active Engine Brake ช่วยลดความเร็วขณะที่เราถอนคันเร่งในทันทีนะครับ ช่วยให้เราลดความเร็วโดยที่รอบเครื่องไม่ตก ก็จะเป็นระบบเนี่ยสองอย่างเนี้ยสองเมนูเนี้ยจะเป็นระบบที่ X-Trail มีอยู่ยี่ห้อเดียวนะครับในตลาดรถบ้านเราที่ขายกันอยู่ เป็นระบบที่ ให้มากกว่าในระบบอื่นๆทั่วไปเนี่ยรถโดยทั่วไปแล้วนะครับ ราคาล้านกว่าบาทก็จะมีควบคุมการทรงตัว มีเสริมแรงเบรก มีเตือนการชนอะไรพวกนี้เบรกฉุกเฉินมีให้แต่ว่า 2 ระบบนี้ไม่มีแน่นอนในรถยี่ห้อไหนๆที่ขายในบ้านเรานะครับ ลงมาด้านล่างกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวคันเกียร์เนี่ยก็มีการออกแบบใหม่ หัวเกียร์ออกแบบใหม่ แล้วก็มีการหุ้มหนังนะครับ มีอารมณ์ความเป็นสปอร์ตเหมือนรถยุโรปมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวด้านหน้าครับ มีสัญลักษณ์มีปุ่มตรงนี้ 2 ปุ่มนะคืออะไรก็ตอนนี้เบรกมือเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ จากเดิมเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเท้าด้านในนะครับ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วเวลา ดึงขึ้นก็เป็นการใส่เบรกมือนะครับ เวลาจะปลดก็เหยียบเบรกหนึ่งครั้งแล้วก็กด ก็เป็นการปลดเบรกไฟฟ้า มีปุ่มออโต้โฮครับในปุ่มนี้ในเรื่องของตัวเบรกจะเป็นช่วยเป็นการเบรกแทนขณะติดไฟแดงนะครับ ก็การทำงานคร่าวๆครับ ก็เวลาเราใส่ออโต้โฮไว้นะครับ เวลาเราไปเหยียบเบรกติดไฟแดงเนี่ย เราเหยียบค้างไว้ประมาณสัก2วินาทีแล้วก็ปล่อยเท้าเนี่ย ระบบจะเบรกให้แทนเท้าเรา โดยที่เราก็ไม่ต้องเหยียบเบรกและลดอาการเมื่อยล้าไปได้นะครับ เวลา มันจะปลดโดยที่ถ้าเกิดบังเอิญติดไฟแดงนานถึงประมาณ 5 นาทีนะครับออโต้โฮจะปลดแล้วก็จะไปเป็นเบรกไฟฟ้าทำงานแทนนะครับ ในส่วนของด้านบนก็จะมีพวกช่องใส่แว่นตานะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้ที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ จะมีในส่วนของตัว หลังคา panoramic sunroof นะครับ โอเคซึ่งพอดีหลังคาณตอนนี้มันมีสติ๊กเกอร์กันรอยติดอยู่นะครับ ขออนุญาตไม่เปิด ปิดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเพิ่งเปิด โอเค ก็เป็นลักษณะกระจก2บานนะครับ ก็จะให้ความโปร่ง ช่วย ลดความอึดอัดเวลานั่งโดยสารนะครับ ถามว่าเมืองไทยร้อนๆจะเปิดไหมก็ ผมว่าช่วงกลางคืนนะครับ ในการเดินทางมันก็ได้ความสุนทรีในการขับขี่ไปอีกแบบนึงครับเราคงไม่ได้เปิดกลางวันหรอกเพราะมันร้อน แต่ถ้าเกิดช่วงกลางคืนช่วงมืดๆแดดไม่มีฝนตกๆผมว่าก็ได้อารมณ์อีกแบบนึงนะครับ สำหรับระบบขับเคลื่อนนะครับ4ล้อเนี่ยเป็นแบบปรับได้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการขับเคลื่อน2ล้อเราก็ปรับไปที่ two wheel ถ้าเราอยากให้มีการขับเคลื่อน4ล้อช่วยก็ตั้งไว้ที่ออโต้นะครับ ระบบก็จะประมวลผลให้เองว่าควรจะต้องวิ่งขนาดนี้2ล้อหรือ4ล้อนะครับ และถ้าเกิดในกรณีจะเป็น4ล้อความเร็วต่ำให้มาหมุนมาที่ล็อก1ครั้งนะครับ หน้าจอแสดงผล จะมีคำว่า four wheel lock ขึ้นอยู่สีส้มๆนี้นะครับ แต่ว่าตัวล็อกมันจะไม่มาคาตำแหน่งให้อยู่ตรงด้านตรงกลางแบบเหมือนตัวปุ่ม2ปุ่มนี้นะครับ เวลาขับขี่ด้วยความเร็วต่ำเป็น 4 low lock เนี่ย ความเร็วจะไม่เกินประมาณ 30 นะครับ ใช้ในกรณีที่เราต้องการลุยหรือแบบว่าขับไปในทางทุรกันดารจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดความเร็วเกินไปแล้วปุ๊บเนี่ย ระบบจะตัดมาที่ขับเคลื่อน4ล้อความเร็วสูงเป็นตัวออโต้ให้นะครับ โดยที่ปรับในระบบให้แหละคือสวิตช์มันไม่ได้มาคาให้อยู่แล้ว เพราะว่าสวิตช์มันจะคาอยู่ที่ตำแหน่งออโต้ นี่ครับหมุนไปมันจะไม่คาให้แต่ว่าไฟหน้าจอจะแสดง ถ้าเกิดความเร็วถึงขีดที่มันจะตัดมันก็จะปลดมาเป็น ออโต้ให้ สวิตช์ด้านซ้ายครับเป็นตัวขับขี่ลงทางลาดชันครับ ในกรณีนี้ระบบ Hill Descent Control ช่วยอะไรช่วยในเรื่องของการขับขี่ลงทางลาดชันโดยที่เราไม่ต้องคอยแตะเบรกครับ จะเป็นขับขี่ด้วยความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ค่อยๆไต่ลงมานะครับเหมือนเป็นทางที่แบบเป็นทางวิบากจริงๆ เราก็ค่อยๆ ประคองพวงมาลัยอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องคอยเหยียบเบรกเลี้ยงเบรกนะครับ เพราะว่าเหยียบเบรกมากๆก็อาจจะแบบมีเบรกไหม้ได้หรือเฟดทำให้แบบว่าการจับหน้าสัมผัสของเบรกเนี่ยไม่อยู่ ก็จะมีตัวช่วยลงทางลาดชันมาให้นะครับ มาที่ด้านข้างของตัวคอนโซลด้านขวานะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวปุ่มอะไรบ้างต่างๆนานา สีเขียวก่อนนะครับ สีเขียวเป็นปุ่ม Eco ปุ่มนี้การทำงานก็คือถ้าเรากด Eco ไว้เนี่ย รถคันนี้จะวิ่งประหยัดน้ำมันขึ้นประมาณ 10%นะครับ โดยเขาประหยัดยังไงเขาจะ ลดในเรื่องของการจ่ายอากาศลิ้นปีกผีเสื้อในการปรับองศาในการรับอากาศนะครับช่วยการเผาไหม้ลดลงนะครับแต่ถามว่าข้อเสียคือมันก็จะอืดมากยิ่งขึ้นถามว่าเหมาะกับการใช้งานแบบไหนก็คือในเมืองที่เราไม่ต้องใช้อัตราเร่งมากครับเราใช้ Eco Mode ช่วยได้ช่วยเพิ่มความประหยัดให้นะครับแต่ถ้าเกิดวิ่งทางไกลเราใช้ความเร็วสูงเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Eco Mode แล้ว ด้านบนมีปุ่มนะครับมีปุ่ม off แล้วก็เป็นลักษณะรูปลื่นไถลรถลื่นก็คือรถคันนี้มีระบบควบคุมการทรงตัว VDC Vehicle Dynamic Control ซึ่งทำงานทันทีที่เราสตาร์ทรถนะครับถ้าเราไม่อยากใช้ระบบนี้เราสามารถกดปิดได้นะครับโดยกดปุ่ม1ครั้ง มันก็จะมีสัญลักษณ์ไปขึ้นด้านซ้ายนะครับว่า off ถามว่าแล้วเราจะปิดมันทำไมนะครับ ในระบบการทำงานของตัว VDC มันจะช่วยตัดกำลังล้อที่หมุนฟรีมากกว่าล้ออีกข้างหนึ่งนะครับณที่นี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเวลาเราเข้าโค้งแรงๆที่ช่วยควบคุมจังหวะที่เราเสียการทรงตัวมันจะลดแรงหมุนในล้อนั้นๆให้แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เราไปติดหล่ม นี่แหละครับเป็นประเด็นถ้าเราไปติดหล่มปุ๊บเนี่ยเวลาเราเหยียบคันเร่งเพื่อที่จะออกตัวขึ้นจากหล่มเนี่ยพอเราหมุนฟรีปุ๊บล้อมันจะตัดกำลังออกนะครับเพราะฉะนั้นระบบนี้ต้องมาปิดเมื่อตอนที่เราติดหล่มเพื่อที่เราจะสามารถดึงรถขึ้นมาจากหล่มได้นะครับอันนี้ก็จะมีมาให้ แล้วก็ในปุ่มเปิดฝาท้ายเราสามารถเปิดจากในรถได้นะครับกดค้างหนึ่งครั้งในฝาท้ายก็จะเปิด กดอีกครั้งหนึ่งก็จะปิด ปุ่มนี้ครับมันจะมีในส่วนของตัวปุ่ม power off on ของตัวประตูฝาท้ายเนี่ยมันจะมีการทำงาน2แบบครับก็คือยกแบบแมนนวลกับใช้ระบบไฟฟ้าตามที่เมื่อกี้เราให้ดูก็คือในเรื่องของการกดปุ่มฝาท้ายการแหย่เท้าไปที่ใต้กันชนคือเป็นระบบไฟฟ้าทำงานนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่ง on ตลอดนะครับกด on ข้างบนตลอดถ้าปิดเขาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยระบบไฟฟ้าไม่ทำงานนั่นหมายความว่าเราจะต้องไปเปิดฝาท้ายเองจากด้านหลังนะครับโดยยกขึ้นเองด้วยเพราะว่าระบบไฟฟ้าจะไม่ทำงานให้นะครับอันนี้ก็เผื่อบางทีลูกค้าใช้ X-Trail รุ่นนี้แล้วแล้วอยู่ดีฝาท้ายไม่เปิดนะครับลองมาดูปุ่มนี้ก่อนว่าอยู่ในตำแหน่งถูกต้องไหมเผื่อบางทีแบบมือไปโดนไปปิดมันเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการปิดการทำงานระบบไฟฟ้าของมันนะครับ แล้วก็ระบบนี้ก็จะมีปุ่มปรับความสว่างเรือนไมล์นะครับปุ่ม Reset Trip A Trip B มีมาให้ เดี๋ยวเราไปชมต่อกันที่ตำแหน่งแรก ในเบาะแถวที่2นะครับเราจะเรียกรูปแบบของเบาะนิสสันรุ่นนี้ว่าแบบเป็นแบบ Theater Seat นะครับ เบาะมีการปรับเอนได้นะครับแล้วก็จะมีการเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ และจะมีตำแหน่งที่อยู่สูงกว่าตำแหน่งของเบาะผู้ขับขี่ด้านหน้านะครับ เมื่อเราเข้ามานั่งแล้วเนี่ยเราจะเห็น ทัศนวิสัย ด้านหน้าได้อย่างชัดเจนนะครับ การออกแบบเบาะแบบนี้มันมีข้อดีก็คือช่วยทำให้เราลดอาการอึดอัดเวลานั่งหรือเดินทางไกลนะครับ เพราะว่าเวลาเดินทางไกลปุ๊บเนี่ยถ้าเรานั่งต่ำหรือเสมอกับเบาะข้างหน้าเนี่ยเรา ก็จะมองเห็นแค่ หัวหมอนด้านหน้าก็จะบังสายตาเรา แต่ถ้าเกิดเราออกแบบให้มันมีความสูงมากกว่าเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าได้อย่างง่ายมากขึ้นก็ช่วยลดอาการอึดอัดเวลาเดินทางด้วยนะครับ เวลานั่งนานๆเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเหมือนอุดอู้อยู่ใน กล่องแคบๆเนี่ยก็มีเราก็ต้องมองซ้ายมองขวามองหน้าอะไรเงี้ยมองไปด้วยนะครับ ก็ช่วยเรื่องนี้ได้ มีแอร์ตอนหลังให้นะครับ มีช่องแอร์ตอนหลังให้ก็ช่วยเพิ่มความเย็นสบายให้กับผู้โดยสารตอนหลังได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นสำหรับตำแหน่งเบาะพับแถวที่3นะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังด้านนี้ก็ เอาไว้ให้เด็กตัวเล็กๆนั่งครับ หรือว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่จะนั่งก็ต้องแบบเป็นการเดินทางใกล้ๆนะครับ ก็เลื่อนเบาะแถวนี้ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็สามารถนั่งชันเข่าไปได้ เพื่อที่ในกรณีแบบเดินทางฉุกละหุกครับ สมมติว่าอ่ะอยู่กันในกลุ่มเพื่อนฝูงเงี้ย7คนสมมติออกไปกินข้าวใกล้ๆบ้านไม่ได้ไปไกลแต่ไม่อยากเอารถไปหลายคันหาที่จอดรถยากนะครับเราก็นั่งอัดกันไปในรถคันนี้ได้7ที่นั่งเอาคนตัวเล็กสุดไปนั่งด้านหลังนะครับ ก็ช่วย ในกรณีฉุกเฉินเป็นเบาะเสริมครับอย่าถือว่าเป็นเบาะนั่งหลักเลยเพราะว่าขนาด PPV 7 ที่นั่งก็ยังนั่งไม่สบายเลยแล้ว X-Trail เนี่ยมันถือว่าเป็นตัวถังไม่ได้ยาวเท่าแบบนั้นนะครับ ก็มีไว้เป็นเบาะเสริมให้นั่งหลักๆก็ปิดพับเอาไว้ครับเป็นสำหรับที่เก็บของด้านหลังไปดีกว่า ในส่วนของระบบการเตือนที่เพิ่มเติมในรุ่นนี้นะครับ มีระบบ RCTA นะครับ Rear Cross Traffic Alert ในเรื่องของการเตือนเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ผู้ผิดมีเรดาร์สัญญาณอยู่ด้านในตัวกันชนนะครับ คอยช่วยตรวจจับความเคลื่อนไหวให้ในกรณีที่เราจอดเข้าซองไว้เนี่ย สมมติเราเอาด้านหน้าเข้าซองไว้ เราต้องถอยออกใช่ไหมครับ ในจังหวะที่เราถอยออกเนี่ยมันจะมีจุดอับสายตาเยอะไอตัวกล้อง Around View อาจจะช่วยได้ไม่หมดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยระบบ RCTA เนี่ยจะช่วยเตือนความเคลื่อนไหวจากระยะรถที่มาจากทางด้านแถวแนวขวางเนี่ย ก็ในระยะประมาณ 20 เมตร ถ้ามีความเคลื่อนไหวมันจะเตือนเราก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่เราจะถอยแล้วมีรถวิ่งมาเนี่ยเราจะได้รู้ก่อนก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกในการขับขี่ให้สำหรับ X-Trail รุ่น Minor Change นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันที่คันสีขาวต่อนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น 2.5V ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ อย่างที่บอกว่าภายนอกเนี่ยความแตกต่างหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของตัวล้อแม็กนะครับ กับตัวนี้ไม่มีหลังคา Panoramic Sunroof นะครับ แต่โดยรวมไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันกันชนเหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกข้าง LED เหมือนกัน ไฟท้ายเหมือนกัน ระบบไอตัว ฝาท้าย Hand Free Auto Liftgate มีให้เหมือนกัน ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยในเรื่องของความแตกต่างเนี่ย ภายนอกอย่างที่บอกไปแล้วครับ ไม่มีหลังคา panoramic sunroof แล้วก็ล้อแม็กตัวนี้จะเป็น 18 นิ้วนะครับ ภายในโทนสีดำเหมือนกันนะครับเบาะไฟฟ้าเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างมีอะไรบ้างครับ มาที่พวงมาลัยก่อนเลย พวงมาลัย D-shape เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่ Cruise Control ครับ ตัวระบบ Cruise Control เนี่ยมีให้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นแบบ ICC เป็น Cruise Control แบบเดิมแบบมาตรฐานก็คือตั้งความเร็วได้นะครับ เวลามีอะไรตัดหน้าก็ต้องเหยียบเบรกเองนะครับ กด cancel หรือปิดระบบเองนะครับ ไม่เป็น adaptive ให้นะครับ ส่วนหน้าจอแสดงผลเหมือนกันนะครับ หน้าจอวิทยุนะครับเหมือนกัน ในส่วนของตัวระบบเนี่ยสิ่งที่ มีมาให้เหมือนกันก็คือมี Navi เหมือนกันนะครับ กล้องรอบคันมีมาให้เหมือนกัน ระบบ Air Auto ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวามีมาให้เหมือนกันนะครับ เบรกไฟฟ้ามีให้นะครับ ระบบ Auto Hold มีมาให้นะครับ คันเกียร์ออกแบบใหม่ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบขับเคลื่อนครับที่จะไม่มีนะครับตำแหน่งนี้ที่จะเป็นโรเตอร์ปรับขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อเนี่ยในรุ่นท็อปมีมาให้รุ่นนี้ไม่มีให้นะครับ ก็เป็นขับเคลื่อน2ล้ออย่างเดียวเลย ถุงลมนิรภัยมีมาให้เหมือนกันนะครับ 6 จุดนะครับ ระบบเบรก ABS EBD กระจายแรงเบรก BA เสริมแรงเบรกมีมาให้นะครับ ควบคุมการขับขี่บ้างนะครับ หน้าจอภาษาไทยดูแรงเดินใช้งานง่ายนะครับ ระบบช่วยการขับขี่เนี่ยระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินมีมาให้นะครับ เวลาที่เราขับจี้คันหน้ามากเกินไป แล้วก็ระบบช่วยจอดมันจะมีในเรื่องตัววัตถุเคลื่อนไหว moving objective detection ซึ่งมันจะเตือนอยู่ที่หน้าจอแสดงผล ตัวจอใหญ่นี้นะครับ ก็จะมีมาให้ อันนี้คือเราเข้ามาดูเราสามารถกดปิดการใช้งานได้ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้นะครับ ระบบควบคุมช่วงล่างครับ มันจะมีในส่วนของตัวช่วยทรงตัวขณะเข้าโค้ง Active Track Control นะครับ มันจะมีให้เวลาเข้าโค้งเนี่ยช่วยควบคุมด้วยไม่ให้เราหลุดโค้ง แล้วก็เครื่องยนต์ช่วยเบรกเนี่ยเป็นระบบ Active Engine Brake AEB นะครับ ก็มีรุ่นทั้งรุ่นรองแล้วก็รุ่นท็อปนะครับ เป็นระบบที่ช่วยลดความเร็วให้ขณะ ก่อนเข้าโค้งสิจังหวะที่เราถอนคันเร่งปุ๊บเนี่ย Engine Brake จะช่วยลดความเร็วให้นะครับ โดยที่รอบเครื่องยังไม่ตก เพราะนั้นในจังหวะที่เราออกจากโค้งปุ๊บเราสามารถเหยียบคันเร่งส่งไป รถก็จะออกตัวได้โดยที่มีพละกำลังเพราะว่ารอบเครื่องมันสูงรออยู่แล้วนะครับ สิ่งที่รุ่นรองไม่มีนะครับ กลับมาที่รุ่นรองไม่มีก็คือในส่วนของตัว Lane Departure Warning นะครับ ในส่วนของเตือนขับคร่อมเลนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Blind Spot Warning ก็คือไอตัวจุดอับสายตาเนี่ยตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับเบาะแถว 2 มีมาให้เหมือนกันเบาะแถวที่ 3 เบาะพับมีมาให้เหมือนกันนะครับ แอร์ตอนหลังมีมาให้เหมือนกัน ฝาท้าย Hand Free Auto Lift Gate นะครับใช้เท้าแหย่เหมือนกันนะครับหรือถ้าเกิดในกรณีไม่ได้ใช้เท้าแหย่แล้วก็กดสวิตช์ที่ตำแหน่งด้านท้ายได้เลย ชึบชึบขออภัย ไปชินกับตัวเก่าตัวเก่าอยู่ทางด้านบนนะครับ นี่ก็เป็น ห้องสัมภาระด้านท้ายนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับอันนี้ขออนุญาตถ่าย Eco Sticker ให้ดูก่อน เครื่องยนต์ 2,500 ครับ 171 แรงม้านะครับรุ่นนี้ก็ให้พละกำลังเหลือเฟือในการใช้งานเลยเป็นบล็อก 4 สูบ 2,500 ซีซีนะครับ อัตราเร่งดีคุณหลวงได้เคยลองขับแล้วทั้งทางใกล้ทางไกลนะครับอัตราเร่งดีเหยียบมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันรุ่นนี้อยู่ที่ 11.6 กิโลลิตรนะครับสภาพการขับขี่ในการทดสอบสภาวะขับขี่ก็เป็นการขับขี่ทั้งในเมืองและก็นอกเมืองถ้าเราใช้แต่ในเมืองตัวเลขอาจจะได้น้อยกว่านี้หรือถ้าเกิดเราวิ่งทางไกลเนี่ยตัวเลขก็จะได้มากกว่านี้นะครับเป็นตัวเลขที่ถือว่ามีความประหยัดนะครับ 11.6 กิโลลิตรเนี่ยถือว่าประหยัดเลยแล้วก็ได้สมรรถนะของเครื่องยนต์ด้วยแรงม้าสูงแรงบิดดีออกตัวดีเร่งแซงดีเพราะฉะนั้นเนี่ย Nissan เลยทำรุ่น 2.5 มารุ่นมาเป็นเครื่องยนต์เดียวเลยในการขาย X-Trail ไม่นับตัวไฮบริดนะครับก็จะมีตัวเลือกเดียวเลยคือ 2.5 ทั้งหมดเลยครับ และสำหรับสีพิเศษนะครับทั้ง 3 คันที่มาจอดอยู่เนี่ยสีส้มนะครับแล้วก็สีขาวมุกนะครับทั้ง 3 สีนี้ราคาจะแพงกว่าสีปกติอยู่ 12,000 บาทนะครับเพราะเป็นสีพิเศษนะครับ ชั้นสีอย่างสีขาวในการพ่นเนี่ยจะมีชั้นสีที่มากกว่านะครับแล้วก็สีส้มนี่เป็นสีผสมพิเศษนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความแตกต่างนะครับสำหรับรุ่น X-Trail Minor Change ทั้งรุ่นรองและก็รุ่นท็อปนะครับก็เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าที่ยังลังเลในการตัดสินใจนะครับว่า จะเล่นรุ่นรองเพียงพอแล้ว หรือว่าจะไปเล่นรุ่นท็อปเลยดีกว่า Full Option ไปเลยนะครับก็ดูคลิปคุณหลวงไว้แล้วก็ได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับยังไงถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดกระดิ่งไว้ด้วยถ้าเกิดมีรถรุ่นไหนมานำเสนอให้ชมก็จะได้ชมก่อนใครนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากออกรถนะครับอยากทราบโปรโมชั่นแคมเปญก็ลองแอดไลน์โทรมาคุยกับคุณหลวงได้นะครับก็ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ฝากติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับยังไงถ้าเกิดคลิปหน้ามีอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมเสมอมาสำหรับคำแนะนำติชมทั้งหลายแหล่คุณหลวงก็จะรับเอามาปรับปรุงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ